ประโยชน์ของสมาธิประการที่สามก็คือ สมาธิช่วยให้เราเกิดสมองปัญญาดีได้นะจากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าคนที่ทำสมาธิกับไม่ทำสมาธินะบุคคลที่ทำสมาธิเป็นประจำระบบสมองอารมณ์ความคิดความจำก็จะมีการจัดเรียงเป็นระบบนะแล้วก็ดีกว่าคนที่ไม่เคยทำสมาธิดังนั้นสมาธิเนี่ยจะช่วยให้เราเกิดความคิดความจำมีเหตุมีผลทำให้สมองปัญญาดีได้ ประโยชน์ของสมาธิประการที่สี่ก็คือทำให้เรารอบคอบก่อนการทำงาน นะสมาธิก่อเกิดสติแล้วก็เกิดปัญญากับเรา ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ดี นะสติแล้วก็ปัญญาตัวนี้ก็จะมาคอยเตือนนะเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราสมาธิจะเป็นตัวที่ช่วยให้เรามีสตินะมีความรอบคอบนะมีความรู้ตัวอยู่ทุกเมื่อว่าขณะนั้นเราทำอะไรอยู่นั่นเองนั่นคือประโยชน์ของสมาธิอีกข้อหนึ่ง